เค้กน้อยมากเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. ไม่สนใจเลย Happy birthday to you เธอในรูปมันมันเหมือนอันใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าจริงๆมันอันน้อยมากเลย
คนละคำได้พอดีเลย
มีความสุข
เฮ้ยระวังระวัง
อุ้ย
แม่ ช่วยแม่
แปลกๆวะ
มาหนูเข้ามาดิ
พี่พีพยายามเดินเข้าไปพี่พี่ปูคะช่วยดูแลการไลฟ์ของหนูหน่อยค่ะ แม่บ้านหนูคิดว่า
นี่ วันนี้ พีทกับบุ๋มมาหาบีนะคะ บีก็เลยเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ พี่พี